ดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะอยู่กับหวานที่ออโต้ช็อปกันอีกแล้วนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันกับรถ Suzuki SX4 นะคะลูกค้านำรถมาให้เราค่ะเปลี่ยนเครื่องเล่นให้นะก่อนที่เราจะไปดูหน้าเครื่องเล่นเดิมๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าลูกค้าเลือกเป็นตัวไหนแน่นอนล่ะสำหรับการที่เราจะเปลี่ยนเครื่องเล่นนะมาตากล้องวางโต๊ะซะต่ำเลยลงมาใกล้ๆกันนี่นะคะก่อนที่เราจะเปลี่ยนเครื่องเล่นต้องมีการเปลี่ยนชุดหน้ากากนะคะแล้วก็มีชุดสายตรงรุ่นกันให้แบบนี้แล้วก็สำหรับวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวรุ่นใหม่ค่ะเป็นของแบรนด์ Kevlar นะคะเป็นตัว Android เวอร์ชัน14 เรียบร้อยและหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะคะ ROM แรม 4/32 CPU 8 core แล้วก็ยังไม่พอค่ะลูกค้าบอกว่าเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการถอยจอดลูกค้าเลือกเป็นตัวกล้องมองถอยด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะใส่เป็นตัวที่เป็นแบบความคมชัด AHD ให้เลยทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในรถกันดีกว่าโอเคทีนี้เราเข้ามาดูในรถกันบ้างนะคะนี่มาตากล้องมานี่ค่ะตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าในรถของลูกค้าเป็นหน้าเครื่องเล่นเดิมๆมาฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนหน้ากากนะคะแล้วก็ใส่เครื่องเล่นใหม่เข้าไปเนาะจะได้พอดีกับตัวหน้าคอนโซลนะคะแล้วก็นี่มี control พวงมาลัยมาด้วยนะคะไม่เสียเวลาแล้วเดี๋ยวเราปล่อยให้ช่างเขาเข้ามาติดตั้งกันเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยพาคุณผู้ชมมาชมอีกครั้งค่ะ เรากลับกันมาที่รถ Suzuki คันนี้นะคะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมก่อนที่เราจะเข้าไปในรถนะคะมาดูจุดติดตั้งกล้องมองถอยกันก่อนนะคะนี่ติดตั้งเรียบร้อยสวยงามนะคะคุณผู้ชมดูการเก็บสายของเรานะไม่ห้อยระยงระยางนะคะเข้ารูปสวยงามองศาได้ไปทีนี้เราเข้าไปดูในรถกันบ้างดีกว่าค่ะค่ะตอนนี้นะเราเข้ามาดูกันในรถนะคะคุณผู้ชมก่อนอย่างอื่นเลยเดี๋ยวหวานจะลืมเดี๋ยวหวานพาคุณผู้ชมไปทดสอบในส่วนของเกียร์ถอยก่อนกล้องถอยพูดผิดนี่ค่ะพอเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บภาพจะตัดขึ้นมาอัตโนมัติเป็นแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมมีเส้นบอกระยะให้เรียบร้อยเลยนะคะไปทีนี้เรามาดูหน้ากากกรอบนะคะเข้ารูปสวยงามคุณผู้ชมเห็นไหมเข้ารูปสวยงามหน้าจอใหญ่ขึ้นสบายตานะคะไหนๆเราอยู่ที่โหมดวิทยุแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตทดสอบ control พวงมาลัยให้คุณผู้ชมได้ดูนี่เพิ่มลดเสียงได้นะคะแล้วก็นี่ค่ะสำหรับการเลื่อนเห็นไหมอันนี้สำหรับการเลื่อนหาตัวคลื่นนะคะสำหรับรถรุ่นนี้จะต้องมีการกดค้างนะคุณผู้ชมเห็นเรียบร้อยแล้วนะคะไปทีนี้เรากลับไปที่หน้า home กันปุ๊บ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 หน้า home หน้า home ทีนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปดูในส่วนของตัวหน้าแอปพลิเคชันนี่นะคะเราสามารถแชร์ Wi-Fi จากมือถือมานะคะแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ต้องการใช้งานได้เลยส่วนใหญ่ที่เราจะใช้ก็เป็นนำทางแล้วก็ดูหนังฟังเพลงต่างๆนานานะคะโอเคตัวนี้เป็น Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดหน้าจอสวยเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะอยากจะติดตั้งเครื่องเล่น Android แบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นละปีอะไรนะติดต่อสอบถามมาตามช่องทางที่หวานให้ไว้ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ